มาครับมาชมงานเททับหลังนะครับ เททับหลังครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เททับหลังนะครับ เทเสร็จไปแล้วนะครับ ทับหลังหน้าต่างนะครับ เททับหลังหน้าต่างครับ ช่องหน้าต่างนะครับ เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งให้เรียบนะครับ ให้ชมข้างล่างนะครับที่เราแกะแบบออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าต่างช่องหน้าต่างนะครับ ใช่หรอ ครับเอาอยู่นี่แหละยี่บ่ ลุง เอาวะนี่ นะครับงานพรุ่งนี้เราจะเทช่องหน้าต่างนะครับข้างนอกนะครับ เป็น ประตูออกระเบียงนะครับ ออกระเบียงหน้าบ้านนะครับชั้นสองนะครับ ให้ชมนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ครับงานเทปูนนะครับ ที่ทุ่งนาครับ ทำบ้านสวนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เทเรียบร้อยแล้วครับ ให้ชมที่เราเทเสร็จเมื่อวานนี้นะครับก็ปิดหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับงาน เททับหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานเททับหลังครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ งานเททับหลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ สองช่องนะครับเทเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะแกะไปใส่ หน้าต่าง ข้างหน้านะครับ ปิดหัวเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปแล้วนะครับสามแผงวันนี้นะครับไล่ปิดหัวไปแล้วนะครับ นี่นะครับงานฉาบงานก่อนะครับ งานก่อ มวลเบานะครับ แผงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้สี่แผง เสร็จไปแล้วนะครับสี่แผงนะครับ ตรงนี้เราจะทำ ทับหลังข้างหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ อื่นนี้เฮ็ดช่องหน้าต่างหน่อยครับมื้ออื่นประตูออกระเบียงครับ พรุ่งนี้เราจะทำช่องนี้นะครับ ออกระเบียงนะครับ ให้ไปชมข้าง ล่างนะครับ ข้างล่าง งานก่ออิฐมวลเบาอิฐแดงนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานข้างหน้านะครับ งานก่ออิฐปิดหัวเรียบร้อยแล้วครับ ข้างหน้าครับ ทางเข้าครับ เสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมเททับหลังประตูนะครับ เทเป็นประตูครับ เสร็จไปแล้วครับ ประตูนะครับ ขอบประตูนะครับ เทวงกบหลอกไว้นะครับ เสร็จไปแล้วครับ มื้ออื่นรื้อครับ มื้ออื่นไล่ปิดหัวครับ มื้ออื่นชั้นล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ สองช่องนะครับ ประตูนะครับ เปิดประตูหลอกไว้ครับ ตรงนี้เราจะก่อปิดหัวนะครับ ข้างล่างสามช่องสี่ช่องนะครับ จะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ